สาระเร็ว channel สวัสดีครับ วันนี้เรามาตั้งค่าเวลานะครับ นาฬิกายักษ์ดำ CASIO นะ ตัวนี้เป็นงานเกรดนะครับงานเกรดนะ ดูฝาหลังนิดนึงนะครับ ดี ดับเบิลยู หกเก้าสามห้า ซี ว่างั้นนะครับ พวกนี้สามารถตั้งได้หมดนะ ที่เป็นงานเกรดนะครับยักษ์ดำนะ อันดับแรกนะครับ ให้เรากดที่สายล่างนะ กดไปเลยครับ กดไปจนเห็นวินาทีกระพริบนะครับ เห็นไหมด้านหลังนะครับ เสร็จแล้วนะ ให้กดที่ขวาล่างหนึ่งครั้งเพื่อเปลี่ยนโหมดนะ ตอนนี้เราจะตั้งเวลากันแล้วนะ อันนี้เป็นชั่วโมงนะครับ กดขวาบนครับ เดินหน้านะ อ่า ยี่สิบ เราจะตั้งเป็น สิบโมงยี่สิบนะครับ อ่า หนึ่ง สอง อ่า เดี๋ยวตั้งให้ดูก่อนนะ จะเห็นว่ามันจะมีตัว A ด้านหลัง ด้านหลังนี่ก็คือถ้า สี่ เอ นี่ก็คือตีสี่นะ ห้า เอ หก เอ เจ็ด เอ ตัว A นี่เขาจะเปลี่ยนเมื่อถึงเลข สิบสอง นะครับ อ่า ตอนนี้เป็น สิบเอ็ดโมงเช้านะครับ พอเราตั้งอีกทีปุ๊บ ขวาบนนะ เขาจะเป็น สิบสอง พี นะครับ เขาจะเปลี่ยนเป็นโหมดช่วงบ่ายละนะ อ่า ถ้าเรากดอีกไปอีกทีนะครับ หนึ่ง พี นี่คือบ่ายโมงนะ บ่ายสอง บ่ายสาม แต่ถ้าเราอยากจะให้ อ่า เราตั้งเวลาเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้เราตั้งเพิ่มไปเลยนะครับ ก็คือกดขวาบนไปเรื่อยๆนะ ห้า หก เจ็ด แปด จนถึง สิบสอง นะ เขาจะเปลี่ยนเป็นตัว H อย่างนี้นะครับ ถ้าขึ้นตัว H ฟังก์ชัน H อย่างนี้ก็คือเวลาเขาจะบอกเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ อ่ะ เราตั้งไปเลยนะครับ สิบโมง เสร็จแล้วนะครับ เมื่อเราได้ อ่า ถ้าจะตั้ง อ่า เป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้ข้างหลังเป็นตัว H อย่างนี้นะครับ สิบโมงนะ เสร็จแล้วเราตั้งนาทีนะครับ ให้กดขวาล่างหนึ่งครั้งเพื่อเปลี่ยนโหมดนะครับ อ่า กดไปเลยครับ ขวาบนนะ ยี่สิบ นะครับนะ เมื่อได้นาทีเสร็จให้เรากดขวาล่างหนึ่งครั้งเพื่อเปลี่ยนโหมดอีกทีครับ นะ ด้านบนนะครับ อันนี้ก็คือเดือนนะครับ ที่กระพริบอยู่ด้านบนช่องด้านบนนะ ขวาบนเหมือนเดิมครับ ไล่ไปเดินหน้าได้อย่างเดียวนะครับ ถอยหลังไม่ได้นะ เดือนนี้เป็นเดือนเก้านะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดที่ขวาล่างหนึ่งครั้งเพื่อเปลี่ยนโหมดอีกทีนะครับ เห็นไหม เขาก็จะเปลี่ยนโหมดให้เรานะครับ ทีนี้ก็คือ โฟกัสไม่นั่นนะ ก็คือเหมือนเดิมครับ เขาก็จะกระพริบให้เรานะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ก็กดขวาบนนะครับ เป็นนาทีนะครับ พอเรากดเอ่อขวาบนนะครับ ไอช่องด้านบนที่เขากระพริบนี่ก็คือ เนี่ยนะครับ อ่า เป็นวันนะครับ กดไปเลยครับ วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบ